พี่หนุ่ม
เออรู้แล้วอ่ะไปนะ
โอเคอ่ะพี่หนุ่มเปิด
อ่า
โนอึลสไตลิสต์ชุดนี้ก่อนหายังไงคะ
จ๋า อุ้ย อันนี้ทางแบรนด์ก็เป็นคนส่งมาให้เลือกเลยอยากใส่
นี่นักข่าวนะครับ
เออ
ชุดไหนผมก็ชอบชุดนี้ผมเป็นคนชอบแบบสีสันอะไรอย่างนี้อยู่
พี่หันข้างหลังเถอะพี่เอาข้างหลังออกไป
เออ
แล้วก็เลยแบบเลือกชุดนี้เลย
ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์รักโลกด้วยเนาะ
เออ ไม่พี่บอก
เออ
ใช่ครับผม
อันนี้
พี่บอกสิ
ใช่ใช่เข้ามากสวยไหมครับ
เออ
เออสวย
สวยเออก็เลยถามเลยว่าทำไมเออชุดนี้มายังไง
เออ create อะไรยังไงโนจ๋าหรือใครเป็นคนแบบ
เป็นแบบเหมือนเป็นนกอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเหมือนเป็นยังไง
ใช่เป็นแบบคือธีมเป็นธีมแบบรักโลกรักธรรมชาติ
อ๋
เออแบบ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราสามารถกลมกลืนไปกับอะไรก็ได้
<laughs> นี่คือพรางตัวได้เลยเนาะเออ
แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบเรื่องสีสันเรื่องเสื้อผ้า
อันนี้อยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นคนชอบสีสันจัดๆอยู่แล้ว
อยู่แล้ว เออ
เออ
ใช่
พอได้แฟชั่นมาแบบนี้ถูกใจเลยไหมโนอึล
โอ้ยถูกใจมากเลยครับ
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
ตกใจอ่ะ
เอออ่ะไม่เป็นไรลูกเอาต่อเลย
อ่ะ ช็อต feel ไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ตกใจ
อ่ะมาต่อเลยค่ะ
อ่ะโนยคะจะมี fan meet แล้ว
มีการ
อุ้ยใช่แล้วครับผมอีก
เออ ยังไงบ้าง
2 เดือน2 เดือนไหม2 เดือนครับผมว่าเดือนที่5เอาว่าเดือนที่5 พฤษภาคมนี้ก็จะเป็น
ครับ
fan meet เดี่ยวของโนอึลครั้งแรกเป็นโนอึล The First Fan Meeting นะครับผม in Bangkok ก็ ครับผมเป็นเหมือนเดือนคล้ายวันเกิดของผมผมก็อยากจะจัด fan meeting นี้ขึ้นเพื่อแบบขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็อยากจะเจอกับแฟนคลับทุกๆคนครับ
เตรียมการไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
เต็มการความพร้อมอะไรเงี้ย
โอ้ก็ตอนนี้เตรียมเพลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมไปเยอะแล้วแล้วก็วงประจำด้อม
อ๋อเห็นมีวงเป็น
เออมีวงแล้วมีวง
ใช่ที่ออก
น้องหมี
ของตัวเองแล้ว
มาตอนนี้ก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
รู้สึก ชอบไหมคะกับวงอันนี้เป็นรูปหมีเป็นอะไร
ชอบครับน่ารักดีผมชอบกิน gummy bear อยู่แล้วไง
ก็เลยออกมาเป็นตัวตนของเราเนาะวงอันนี้
ใช่ครับ
ปลื้มไหมจริงๆแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีวงเป็นของตัวเองเลย
เออ
โอ้ปลื้มครับผมไม่คิดว่าแบบเราจะได้มายืนอยู่จุดนี้จริงๆเพราะว่าแบบจากเด็กธรรมดาเนาะมีคนให้โอกาสมีทุกคนเปิดใจยอมรับในตัวเราแล้วก็แบบรักเรา
เออ
ก็แบบดีใจมากๆขอบคุณที่แบบทุกคนให้ทำให้ผมมีทุกวันนี้มากๆเลย
ทำให้การทำงานของเรานี้รู้สึกกดดันมากขึ้นไหมว่าคนอาจจะแบบว่าเออรักเราเยอะขึ้นอะไร
กดดันตัวเองนิดนึงบาง
เออ
อืม
ครั้งเพราะเรารู้สึกว่าพอยิ่งมีคนรักเราเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอยากเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนแบบไม่เขาไม่เสียใจที่เขารักเรา
อืมอยาก
อย่างนอกอย่างใน fan meet นอกจาก part ร้องเพลงมันจะมีอะไรอีกบ้างคะที่แบบ
อุ้ยมันก็ ร้องเพลงอย่างเดียวก็ไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่แฟน
เป็นมีสิ
เออใช่มันมีกิจกรรมอะไรบ้างเมื่อกี้เราบอกมาเตรียม
มีตสิใช่ ก็จะ ก็มีหมดเลยครับผมมีเกมมีเต้นมีอะไรอย่างนี้ครับ
งั้นพี่ถามดีกว่า guest จะมีกี่คน
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครถามว่ามีกี่คน
อุ้ย
เออ
พูดได้ไหมครับ <laughs> ก็มี guest ครับผมมี guest ก็
เออ
มีบอกไม่บอกแล้วกันแต่ว่า guest ก็
เออ
เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะเป็นคนที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วครับ
เป็นทุกคนที่ทุกคนอยากเห็น
โอ้ยโอ้ย
กับเราใช่ไหม
เออ
เจอ
เดี๋ยวผมโดน
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าวันที่ออกข่าวออกมาก็คือขึ้นเทรนด์เลยว่าโนอึลจะมี fan meet เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยขึ้นทวิ่ต
ใช ดีใจมากเลยครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะเลยเพราะว่าวันนั้นแบบเห็นช่วยกันแชร์ช่วยกันแบบช่วยผมโปรโมทด้วยผมก็ดีใจมากๆขอบคุณที่แบบเอ็นดูเด็กคนนี้
เราถ่ายทวิตดูเลยไหมคะว่าเออ feedback มันเป็นยังไงพอแบบ
ใครดูครับผมทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็แบบว่ารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องแบบบองที่ผมปล่อยออกไปตอนนี้ก็โซเอาเลยก็แบบดีใจมากๆที่แบบทุกคนให้การตอบรับที่ดีมาก
อืม
ตื่นเต้นไหมคะใกล้ขายบัตรแล้ว31
ๆโอ้ตื่นเต้นครับผม
อืม
ตื่นเต้นมาก ใช่
เออถ้าสมมติว่าเปิดขายบัตรปุ๊บรอบแรกหมดปุ๊บจะเปิดรอบสองเลยไหม
กูอ่านนะ
อุ๊ยอันนี้ก็เดี๋ยวดูรอบแรกก่อนละกันครับผม
อ่ากระแสตอบรับจากแฟนคลับต่างประเทศเป็นไงบ้างฮะมีใครเตรียมปุ๊บเตรียมตัวจะบินกันมาเพื่อให้กำลังใจเราไหม
ก็เห็นมีบ้างนะครับเพราะผมไถๆทวิตเตอร์ดูก็มี
เห็นบางคนก็ลงตั๋วเครื่องบินแล้วแบบว่าเออจองไว้จอง่ไว้ที่จะมาดู
ใช ก็มีคนที่แบบตั้งใจที่จะบินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับ
อ่า อย่างนี้โชว์ของเรานี่จะต้องเตรียมไปให้ดูอินเตอร์หน่อยไหมฮะ
ก็จะมีทั้งไทยมีทั้งอินเตอร์มีหลายๆอย่างครับผมให้คละๆกันไปครับผม
อ่าฮะ
เรื่องชุดก็คือ
จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนทำตามนะ
ก็ ทีมงานก็จะเป็นธีมแบบ งานเต้นรำของเจ้าชายครับผมก็จัดเต็มแน่นอนครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่า อ่า
<chuckles>
จริงๆเราก็เป็นคนที่แบบแฟชั่น iconic อยู่แล้วเนอะ
โอ้ขอบคุณมาก
พอไม่มี fan meet ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องชุดมันต้องขนาดไหน
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นนักเรียนเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบก็แฟนมีตก็อยากจะแต่งชุดอะไรที่แบบว่าแฟชั่นจัดๆที่แบบว่าเราไม่บางทีเราอาจจะไม่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะลองใส่ดูครับ
อยู่แล้ว
ก็ต้องไปรอดูกันในนั้นนะฝากหน่อยค่ะให้โนอึลฝากหน่อย
ฝากกดบัตรเลยค่ะฝากช่วยกันกดบัตรเลยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมใกล้จะเปิดกดบัตรแล้วนะครับผมสำหรับแฟนมีตติ้งโนอึล
เดี๋ยวสั่ง
The First Fan Meeting ก็อยากให้ทุกคนมาหาโนอึลกันเยอะๆนะครับ
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนอะ
ผมมาใช่ก็ทุกคนเป็นของขวัญที่ดีของผมอย่างที่ผมบอกมาเสมอมาก็ถึงเวลาวันเกิดผมผมก็อยากจะคืนความสุขให้กับทุกคนครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะโนนครับ
ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับขอบคุณครับ
แม่ไทยมาเร่งยิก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 เลยเนี่ย
5 นาทีหมดเลยเนาะบัตรเนาะ